สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพียงแพงเบิดสุขุสุขคนเด้อเบิดสมองสุบอน สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย
ม่วนอยู่ซะ คนค้าค้าเด้อ เฮ็ดหยังขาย
แนะนำในแม่เฮ้ยเฮ็ดหยังขายดี ขายยังดี อย่ามาให้ขายปิ้งไก่แข่งกันนะ เสี่ยวสาวไลเอื้อนกันเสี่ยวเสี่ยวนี่ เสี่ยวว่าคือบ่ขายของหน้าเฮือนให้ว่าซั่น ยืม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 ทุนน้ำเสี่ยวหน่อยติ จักอ่าซาวล้าน ไปลงทุน
เอาเลยเว้ย
ซาวก็ได้สามสิบก็ได้เอามาให้แน่
จะไปหลาย
ไปลงทุน จากเพิ่นว่าให้ไปขายยังอยู่หน้าเฮือนนะว่าซั่นเสียไปลงทุนบัดนี้มายืมเงิน
ค่ะค่ะ
เออ
เพราะว่ามันว่าตลาดนัดแล้วมันคนหลายบ้านมาโฮมกันมันมี ถึงมากมือเก่าท้องโอ้ยก็เขาตู้เย็นบ่มีมันลำบาก
สูตรอาจารย์สิงห์ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิร์ดสุขุสุคน สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย มีภาพพี่น้องไปหาอยู่หากิน ไปเบิ่งหมอสิงห์แหละ หมอเสียข้างเฮือนนี่แหละหมอที่มาตัดหญ้าให้เฮาแหละ หมอไปใส่ตุ้มเอี่ยนเนาะ ไปเบิ่งสูตรหมอไปแลนมอกๆย่านเนี่ยบ่ย่านแหละหมอนี่ มื้อแลงเฮาสิมาเยืองอยู่นี่ บ่นะ บ่อยากกับปลาตัวน้อยๆนะไปเฮ็ดให้ได้กิน ตามปะตามปะ พานสิง หมอนี่เป็นพานนะพี่น้องเอ้ยพานสิง
มันเป็นหมอนั่นแหละหมอ ช่วยเอา
หมอได้เฮ้ย
คนในบ้านนะฮะ
หมอมาเยี่ยงคู่มือใช่บ่
โอ้โหตรงนี้นะ เฮ้ย
ยังบาดนี่
หมอลวก เอาเห็ดประทันมืออื่นเอาเห็ดใหม่เอากระเสาเอากระซานงา
เหยื่อผสมตัวน่ะมีพี่ช้างแน่
มีปูเน่าปลา
สองอย่างนะ
ซิวเออ
ขี้เดียวขี้ต้มน้ำสะบ่นะ
มีคางามเด้ ลวดงามเด้มอง
บ่ใส่เข้าไปบ่ทงยางนะ
ฮะ บ่แล้ว
ถอดมันให้หยังเกือบนะ
โอ้ยน้ำ
มันแท้มีจากสองหลังหมอสองหลังสามหลัง ตุ้มเอี่ยนหมอพี่น้องเลย และน้องก็ส่งสิมีเอี่ยนอยู่ดอก มีปีงซะบ่เฮ้ย ฮะ ตัวเห็นปีงซะบ่ตัวจากแลนจากขึ้นมาน่ะ
เอาได้ผลใหม่เลย ครับ
เมื่อพี่น้องเลย ถ้ารุ่นมื้ออื่นพุ่นละ
ไปยัง
ต่อพี่น้องเอ้ยก่อนจะไป กินข้าวแลงนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะ มาเบิ่งรถเบิ่งล่างก่อนพี่น้องยามแรงๆเนาะกำลังมืดสลัวสลัวจักเสียงแมงไปจางห้องนี่ เว้นโตมันห้องดังแต่แท้ หาตัวไม่เจอ รถแกน เสื่อแก่หมอนนั่นแก่ผ้าห่ม พวกมาหาขายผ้าห่ม ขายดาวนำได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ฮะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาวไร่กำลังสิตำ หมักแตงกินข้าวแลงว่าซั่น <coughs> บัวหัวนึกว่าสิ ปัวใส่กันซะดอก บ่ปัวจบเจือ เด้จัดครัวใหม่พี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็จัดครัวใหม่ สิลงหน่อยจังน้อยคือว่าปูสาด
บ่ปูนะปูปูกระเบื้องก็แห้ง <laughs> สบายดีพี่น้องบ่สกุทุกคนเนาะ สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย
ปูกระเบื้องแล้วว่าซั่น
บ่ปูเลยปูกระเบื้องบ่แห้งเลย
อืม อ่ะ ตามใจ
สะอาดชุดเลยนะกระเบื้องเลย
อืม
กำลังตัดหมกแตงพี่น้องเอ้ย
ยันว่าจะเอาน้ำปลาแดกผงใส่กระเบื้อง
โอ้กระทวง เพราะว่าห้ามถูไปเนี่ย
สาวเรียบร้อยแล้วมักแตงนี่
เดี๋ยวเลยเด้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมกันนี่เนาะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หน่อยเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆหน่วงหูนี่จักน้อยแหละเนาะ เสียงโคกกับสากมันตำกัน
โคกไม้
อืม
โคกไม้ได้มันเหมือนโคกอันนั้น
โคกไม้
ซื้อกระปุกมาใส่เรียบร้อยได้ได้เป็นนัวพอดี
อืม อืมโต๊ะเป็นทงมาใส่กระปุกเรียบร้อย
กระปุกละ
ไว้ห้อยโจ้เลย
หอยโซ่ยังนะครับเจ้าคนมาพอดีเลย ป่องกระป๋องใหญ่ๆจ้ะ
มาซอยไป
ไอ้ บ่เป็นตาหอยเลยพวก เป็นนกเป็นงัว หอย ใส่น้ำตาลจังหน่อย อืมปลาแดกกระปูพี่น้องเอ้ย ปลาแดกตำ
หอมอยู่บ่
หอมเพิ่นว่าแซ่บ
อืม
แต่ว่าเราบ่เคยซื้อมาใส่ดอก
เดี๋ยวก็เอาดอกแซ่บบ่แซ่บก็ดีลองสดเบิ่งดูหั่น อืมได้กลิ่นตำเลยเนาะ สดอีหลี
ซีม
สดน้ำปลาแดก
ประเดะ ซีมเบิ่งจังหูรสชาติอืม
นี่ สดปลาแดกจังใด
เดี๋ยวมาฟอร์มเลย ปลาแดกเลี้ยงจังใหญ่
แม่นซะบ่ บ่ได้แม่นเด้อปลาแดกเลี้ยงข้อยพ่อแม่เลี้ยงข้อยได้ข้อยจังใหญ่
อ้าว ทำไม
เย้อ
ไม่เลี้ยงกันแต่เลี้ยงกับปลาแดกเฉยๆอ้าว
อืม
เห็ดอยู่เห็ดกินกันใส่ปลาแดกเบิดเลย เดี๋ยวว่า
แม่นอยู่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงข้อยกินกับปลาแดกได้ยาย
น่ะ ก็เลี้ยง ก็ใส่เครื่องให้ค่ะ คันบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ
เว้าผิดแล้วต้องเว้าว่ากินมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่ กินมาแต่น้อยจนเฒ่า แม่นบ่ท่านผู้ชมชดชั่วในจักบาทแหน่ดู ส้มตำยกครก
ส้มตำจะมาจะใส่
ส้มตำแตงให้เด้
ตำแตงใส่ส้มตำ กินกับบ่เบิดดอก
กินข้าวสองคนคือเก่า
ตำบ่มีลูกเลย ลูกบ่อยู่
เอาสายไฟมื้อนี้มันคือมาฮอดพี่
อ้าวก็ค่อยดึงมา
อืม
ดึงตัวนั้นยาวมาหอดประตูหอดเลย เอาบ่วงมาสุด พอละ
เปิดแล้วสั่นมีการถามอีก
พี่สาวกันได้พี่น้องบัสบูทุกคนเนาะ ยุ่งกันไรขนาดเลย จะเป็นมาจะใส่ มันไก่ป่าว่าป่าอะไร อืม
ไปทางใดเบิดเลย บอกนี่คือยังบินผึบๆอยู่
ที่มันจะโยงมันเห็นว่า
เออ
ได้
มันจะไปเอาไม้ตียุงมาหอแตกหนีเบิดเลย หัว มามาปลาลุง พ่อแม่พี่น้อง ກິນເຂົ້າຖືວ່າแรงนะมันสองคนอย่างเงี้ยไว้ถ่ายได้รอเห็นแล้วแล้วตอกตอกกินเขาว่าเนี่ยนอนรอพวกสร้างพวกทางสร้างแม่มันก็เลยก็คำเนี่ยเลยเด็กเข้าไปแล้วเดี๋ยวเถื่อมีแล้วไว้เนาะกินไว้หนึ่ง
มื้ออื่นเขาก็มาต่อแล้วแต่ที่เป็นอะไรดอกขอให้ผ่านก็แล้วกันพี่น้อง
มาผ่านเขาก็สั่งเข้าใหม่
ทางได้หมองได้ที่เสียเวลาใส่หน้าใส่ในไปใช้ก็ไป
อืม
เผาเพื่อนเนี่ย
มาเผามาแหนอยู่
จะไปหาอยู่หากินมาตก
เบิด
เว้ยจะใช้ช็อตขอขยะเด้
มีคอมเมนต์หลายคนอยู่บ่อยให้เราใส่ยังแล้วผ้าไปยังอะไรกันนะเอาบ่ฮู้
ก็ยัง
อืมกันยุงกันแมงไม้บินเข้ามาเพิ่นนี่แต่ใส่มุ้งอย่างเดียวแล้วเขา
ผู้เรียกอากาศของเขา
เขาเอาไปใส่เบิร์ดไปเขาใส่เอาแค่ขอบหนึ่งขอบเล็กลงมานี่
มันก็มืดบ่ฟังบ่โลก
มีแต่ซื้อมุ้งแล้วแล้วมาซื้อมุ้งมาตัดโลดประจังว่าพระอะไรแล้วก็ใส่ก็มีเงินไงเขาใส่ตารางลวดให้โลดแล้วเมื่อแต่ว่าอะไรจนเขาจานอืม
ไปสิบ่ได้ยากนะอ๋อตอน
กินข้าวไปนำไปยัง
ตียุง
งงนะพี่น้องเว้ยบ่ได้ใจดีปานนั้นแล้วเสียมันกินเนาะ
อยู่ในมันคือเป็นมีอะไร พัดลมมันดึงมาเปิด
<coughs> จริงๆมื้อนี้ตอนแรกวันศุกร์เนาะ เมื่อลูกสาวก็ได้มื้อนี้นะ มารับลูกสาวตะเวนพุ่น มาอยู่นำ ตอนแรกวันอาทิตย์ก็มาส่ง เนาะ
จะพูดมา
เนี่ย มื้อเด้
มือไปใส่ไปละ
อืม
เจาะสาม ไปก็ที่มาเดินมืออื่น
จ้างก็สิเจาะไฟก็สิมาเดิน พอแล้วมั้งเหรอ มันยาวเลยนะ ก็มีแต่ใบไม้ใช่ไหมใบกระถินเลย
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย ใบไม้มันปลิวเข้ามาเลยมันลม
อืม
ยืดยาวเลยเนาะขอบคุณมาพึ่งคำลงมาชมเด้อ กินข้าวไปนั่งตบยุงไปนั่งพี่น้องเอ้ยยุงมันหลายเห็นได้แหละ เนาะ
บ่ว่ากันเด้อท่านผู้ชม
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี
อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัลเด้อพี่น้อง สบายดี